สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Turbo Tornado นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือแข่งรถที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Need for Speed Unbound นะถ้าผมออกเสียงชื่อเกมไม่ผิดนะตอนนี้ตัวเกมมีภาษาไทยแล้วด้วยนะวิธีการเปลี่ยนตัวเกมเป็นภาษาไทยนะให้เรากดที่รูปโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยว คุยตรงนี้ก่อน โอเค อ่ะตอบข้อความตรงนี้ก่อนนะครับนี่เปิดที่โทรศัพท์ของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็มี setting ตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ภาษานะครับตอนนี้มันมีภาษาไทยด้วยนะ นี่เป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับสามารถปรับความมืดความสว่างแสงสว่างอะไรแบบนี้ได้เลยนะมีไจโรสโคปด้วยนะครับคือตอนนี้เขาเพิ่มภาษาไทยมาแล้ว ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ นี่ ระบบต่างๆนะครับการควบคุมผมใช้แบบปุ่มนะ นี่ครับมันก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลย นี่เกมนี้นะครับตัวเอฟเฟกต์ตอนที่แบบ นี่ครับแบบนี้ เจ๋งไหม
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่วิ่งให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวลองไปแข่งกันดูนะผู้ชม มันจะมีภารกิจอยู่ตามแมปอะครับ อ่ะเดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้าอะไรแบบนี้หรือเราสามารถกดดูภารกิจตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะกดไปเลยนะครับมันก็จะว่ามาให้นะเผื่อแบบ เราแบบไม่อยากไปแบบวิ่งไปเองนะเราก็กดตรงนี้ได้นะครับมีภาษาไทยด้วยนะแปลได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับถือว่าแปลได้ค่อนข้างโอเคอยู่ นี่ครับตอนใช้ในตัดโอ้โห นำเป็นทุ่งแล้วท่านผู้ชม โดนแซงว่ะ <laughs> รถไม่แรงก็โดนแซงไปแบบนี้ไง เอ้ย ชอบตอนที่ใช้แบบในตัดจังเลยนะเอฟเฟกต์โอ้โหยังมีคนในสนามด้วย <laughs> เราชนแบบเละเลย ไปครับ ยังไงยังไงชนไปซิชนไปซิ ไปครับคือมันเลี้ยวเข้าโค้งง่ายนะ จบแล้วนะครับชนะเรียบร้อยนะ นี่ตอนนี้เราก็ได้พวกเงินมานะครับ 5,600 ถือว่าเยอะไหมก็ ใช้ได้อยู่แล้วก็เจอตำรวจไล่ว่ะ เฮ้ยตำรวจ ออกมาถึงโดนไล่เลยเหรอวะเพิ่งไม่แข่งมา โอ้โหลูกพี่จะบี้ผมขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ Oh my god Oh my god Oh my god เบรกครับแล้วก็ไป เบรกแล้วก็ไป ชนไปเลย หนีพ้นไหมเนี่ยมันโดนจับมันจะโดนอะไรไหมเนี่ยหรือว่าโดนแค่ค่าปรับ ตำรวจมันปล่อยให้เราทิ้งมาแล้วนะ เขาไม่สนใจเราแล้วมั้ง เนี่ยเขาปล่อยแล้วนะครับหลบหนีได้แบบสำเร็จ ชนเลย ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับตัวกราฟิกอะไรแบบเนี้ย ทำได้ค่อนข้างโอเค แต่ตอนนี้เป็นถนนกลางคืนซะเยอะนะ โอเค และโหมดอื่นๆภายในเกมนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้นะครับก็ดูที่โทรศัพท์เราก็ได้เนาะ อ้าว เดี๋ยวมันหลุดเข้ามาแข่งขันพอดีเมื่อกี้เราอยู่ในไอตัววงตรงนั้นนะท่านผู้ชม อ่ะมาแข่งอีกสักรอบนึงแล้วกัน เมื่อกี้เราเข้ามาในวงพอดีนะ ตอนแรกเราจะพาไปดูโหมดตรงโทรศัพท์ละ โหตามเขาทันไหมเนี่ย ตามเขาทันบอ เรียบร้อยครับ นี่ครับ โอ้โดนคนแบบมาอะไรขนาดนั้น นี่ ชนอีกแล้ว โอ้เร่งเครื่องไม่ติดด้วย ผมก็กดไอ้ตัวปุ่มค้างอยู่นะก็ยังเห็นไอ้ปุ่มขาวๆของผมอยู่นะ <laughs> ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย มันวาร์ปมาหรือว่าผมวิ่งผิดทางเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลน น่าจะแพ้แล้วนะท่านผู้ชมครับรอบนี้ เอ้าทำไมเราโดนวาร์ปบ่อยจัง โดนวาร์ป 2-3 รอบแล้วนะ นี่ครับ ชนไปเลยชนไปเลย ตามเขาทันไหมเนี่ยเอ้ยยังทันอีกเหรอ เอาแล้วก็ไปที่1ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ ลำดับ4โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศการเล่นของตัวเกมนะครับแล้วก็มาที่โทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับมีเมนูภารกิจนะครับที่เราสามารถ warp teleport ไปเล่นได้เลยนะหาเงินกันแผนที่นะครับเราสามารถดูได้นะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ทั้งค่าก็แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับคุณภาพกราฟิกก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถปรับ gyroscope ได้นะอยากเล่นแบบ gyroscope นะครับ แสงก็ผมแนะนำเอาสว่างหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าธีมมันค่อนข้างมืดหน่อยนะเวลากลางคืนนะครับ ที่เหลือไม่ได้ปรับอะไรแล้วภาษาก็ปรับตรงนี้เลยนะครับเลือกเป็นภาษาไทยมันจะได้มีเมนูภาษาไทยแบบนี้ มีประวัติโดยย่อด้วยนะ ผมตั้งชื่อว่า JJ นะครับชนะ3สูญเสีย1ระดับ4มีร้านค้านะครับ เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ไปที่โรงรถกันครับ นี่ครับโรงรถปรับเปลี่ยนรถในเกมนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูรถในเกมนี้กันบ้างว่ามีรถอะไรบ้างเนาะก็ เนี่ยครับ มีเยอะอยู่นะ ฟาร์มมือดิ โอ้หลังๆนี่แบบรถแบบ RG เอ้ยมีรถตำรวจด้วยเหรอ <laughs> มีรถตำรวจด้วย นี่ เฮ้ยมอไซค์ก็มานะ 80,000 นี่ครับดูแบบเร็วๆนะเดี๋ยวเรากลับมาที่รถเราก่อนดีกว่าไปที่โรงรถใหม่นะครับรถเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมาที่ความเร็วเนาะ ปรับแต่งนะครับนี่ เราสามารถปรับได้นะ ก็มีให้แต่งอยู่นะ เนี่ย มันก็มีให้แต่งอยู่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะแต่งอะไร นี่ อยากได้แบบไหนล่ะ จัดกันไปสิ นี่ แสงนีออนข้างใต้นะอยากเป็นแบบ มีไฟใช่ไหม จัดไป คือไม่พออีก 8,000 เอ้าเราไปกดซื้ออะไรวะเมื่อกี้ ไม่พอซะละ มีควันด้วยนะ นี่ โอ้โห เอฟเฟกต์แบบอลังการเว่อร์ๆเลยนะครับ จานอ๋อไปข้างหลังนะครับทะเบียน เบรก พวกนี้เราปรับอะไรไม่ได้หรอ น่าจะปรับแต่งได้ประมาณนี้มั้งท่านผู้ชม เนี่ยไอ้ต้องปรับแต่งเฉยๆอะแล้วก็ปรับอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็เกมในค่ายของเขาเนาะ เกมนี้ก็ดีนะเกมในค่ายของเขาอะครับ Rally Horizon อะไรนี่แหละนะครับถือว่าเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจของค่ายนี้นะทำดีหลายเกมนะร้านค้าก็จะเป็นพวกของต่างๆนะครับแล้วก็มาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับในร้านค้านะ น่าสนใจนะใครที่กำลังมองหาเกมแข่งรถเอาไว้ติดมือถือนะครับแล้วชอบพวก Need for Speed นะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ได้แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มนั่นเองท่านผู้ชมครับก็ ลองดูกันได้นะมีภาษาไทยแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ